หนูชอบที่นอนเหรอ วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรคะ อือฮึ อือ จุ๊บแก้มหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ให้เหมียวจับ
หอมแก้มหน่อยได้ไหมโอ้หนูไม่ให้เหมียวจับโอ้โอ้หนูไม่ให้เหมียวจับปะคะ โอ้โอ้หนูไม่ให้เหมียวจับปะคะ จุ๊บแก้มหน่อยได้ไหมคะหอมแก้มหน่อยได้ปะ หอมแก้มหน่อยเลย โอ้ โอ้ ทำไมอ่ะ จุ๊บแก้มหน่อยเหมียวมันแกล้งหนูอะคะ อืม
ฟ้องฟ้อง
เหมียวแกล้งหนูอะ จุ๊บแก้มหน่อยอืม อืมอืม โอ้ ไม่ให้เหมียวจับอะ หนูไม่ให้เหมียวจับอะคะ โอ้ เหมียวมันแกล้งหนูอะคะ เหมียวมันแกล้งหนูอะ เหมียวแกล้งหนูอะคะ ใช่ปะ เหมียวแกล้งหนูอะคะ โอ้ เหมียวแกล้งหนู
<laughs> ไม่ให้จับแอบจับก็ไม่ได้
อ๋อ
อะไร
หนูไม่ให้จับนะ โอ้หนูไม่ให้จับอะคะ หนูไม่ให้จับอะคะหนูไม่ให้เหมียวจับอะ ทำไมอะให้เขาจับหน่อยนะลูก ให้เขาจับหน่อยได้ไหมคะ แก้มก่อน หอมแก้มก่อนนะ ฉลาดเหลือเกินเนี่ย ฉลาดเหลือเกินเนี่ยอืม อืมฉลาดเหลือเกินเนี่ย เป็นไหม อืม อืมอืม อืม เห็นมันแกล้งหนูอะปวดเยี่ยวป่ะ ไปเยี่ยวป่ะ ไปเยี่ยวกันดีกว่า